ตอนนี้เราก็อยู่ ในป่าที่ใดที่หนึ่งนะครับ บ้านอะไรเนี่ย ไม่รู้ บ้านหรือวัดหนองน้ำ วัด หนองน้ำขออุณคุณไม่คุณ วัดหนองน้ำขุ่นครับบ้าน ออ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 ะไรวะเนี่ยอกออกออออไม่โทอบ้านอครับผม
เดี๋ยวถามเขาก่อน
ขับต่อไปบนโยธาธิการอีกสามกิโลเมตร
จ้าจุ๊บจุ๊บ
โรงเรียนบ้าน ขาม อีก ห้าร้อยเมตร